ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตทุกท่านนะครับสั่งขวาหันนะครับ
อืมฮอดแล้ว
แถวตรง ขวาหัน
เนาะสสก็มาต้อนรับ
ขยายสอนช่วงแขนครับ กางแขนออกสอนช่วงแขนครับ ตามไปเลยครับตามไปเลยครับ เอาไม่ต้องโค้งนะครับตอนนี้ไม่ต้องมองเห็นกันนะครับ
ด้านข้างหน่อยครับท่านครับ สวนรุกขชาตินะครับ
ตอนนี้จะซ้อมซ้อมปากเปล่าหนึ่งครั้งนะครับ ท่านใดที่รู้สึกไม่ไหวหน้ามืดอะไรรีบยกยกมือบอกเพื่อนๆหรือนั่งลงนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองล้มนะครับ ถวายราชดีแล้วก็กล่าวคำปฏิญาณนะครับตามลำดับนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีการถ่ายภาพสักนิดนึง
สั่งต่ออยู่อำเภอบ้านม่วง มันทำได้ให้กำนันทำให้
เรียบร้อยแล้วก็จะหลังจากนั้นก็จะเป็นการมอบต้นไม้นะครับต้นไม้ให้ตัวแทนหมู่บ้านนะครับที่จะไปปลูก
อ่า หก หกหมื่น
แล้วท่านผู้ว่าก็จะไปทำกิจกรรมนะครับต้นไม้ออกจากต้นไม้แล้วก็ที่จิตอาสา
ไม่ตอนกูไปสั่งเขาทำหกหมื่น
ดังนั้นขออนุญาตทุกท่านได้ซ้อมนะครับซ้อม หยุดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรนะครับผมก็จะสั่งถวายความเคารพด้วยคำบรรยายนะครับ ถวายความเคารพทำไปเลยนะครับ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกตรงหน้านะครับ ลูก ท่านขยับไป กล่าวคำปฏิญาณกล่าวคำถวายราชสดุดีกล่าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ให้ไปนำคำกล่าว กับไมค์ออกนะครับผมที่จะสั่งถวายความเคารพอีกครั้งหนึ่งนะครับ พอนำคำไมค์กับคำกล่าวเรียบร้อยแล้วผมจะสั่ง ถวายความเคารพตรงหน้านะครับ ลง ผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีประจำจุดนะครับบริเวณหน้าแถวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ครับ จิตอาสาพระราชทาน ทั้งหมดแถว ตรง กราบเรียนเชิญท่านวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธีขึ้นประกอบพิธีดำรงพิธีกราบเรียนเชิญครับ ถวายความเคารพพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกตรงหน้า นะครับ มือลง ถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรงหน้าไม่หัด มือลง กราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าการจังหวัดอุดรธานีที่กล่าวถวายสดุดีด้านล่างขอกราบเรียนเชิญครับ
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานโครงการจิตอาสาพระราชทาน ตามแนวพระราชดำริ เราทำความดีด้วยหัวใจ ด้วยทรงมุ่งหวังให้ประสบนิกรทุกหมู่เหล่ามีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจประกอบกิจกรรมสาธารณะเพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อให้เกิดความรักความผูกพันในสี่สถาบันหลักของชาติคือสถาบันชาติสถาบันศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชน ซึ่งเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ในวันนี้ท่านทั้งหลายได้มาชุมนุมโดยพร้อมเพรียงกันณที่นี้เพื่อร่วมพิธีเปิดและร่วมมือร่วมใจทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อบำเพ็ญสาธารณประโยชน์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ผมหวังว่าการทำกิจกรรมจิตอาสาครั้งนี้จะสำเร็จลุล่วงด้วยดีตามเป้าหมายและขอให้ท่านทั้งหลายทำงานด้วยความระมัดระวังคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักสำคัญ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระมหิตราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้
ถวายความเคารพตรงหน้าแอด มือลง ลำดับต่อไปเป็นการกล่าวคำปฏิญาณของจิตอาสาพระราชทาน จิตอาสาพระราชทานกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกัน เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจ เราทำความดีด้วยหัวใจเฮ้ ค้างไว้เลยครับชูให้สุดแขนนะครับค้างไว้ ครับ ถ้าตรงนะครับ ทั้งหมดแถว ตรงยกอก ถ่ายภาพครับ ยิ้มมุมปากได้ครับ ยิ้มมุมปากได้ครับ ค้างไว้เลยนะครับอยู่ตรงๆหน้ามองตรงมือแนบชิดลำตัวมือซ้ายนะครับ ขอบคุณครับถ่ายภาพครับ มุลง พักการถวายพักนะครับต่อไปเป็นการมอบต้นไม้นะครับเชิญนะครับ
ลำดับต่อไปนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ สองร้อยต้นนะครับซึ่งวันนี้จะได้ ส่วนตำบลบ้านม่วงครับเข้ารับมอบพันไม้จากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ วังทองครับขออภัยครับ ลำดับที่สองนะครับนายชลศักดิ์ศรีชนะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านม่วงครับ ลำดับที่สาม นางสาวเย็นจิตนพธรรมสิทธิ์กำนันตำบลวังทองครับและลำดับที่สี่ลำดับสุดท้ายครับนายพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตำบลวังทองครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญครับ ทองครับ ซึ่งพันไม้ที่ได้มอบวันนี้ครับมีทั้งหมดสี่ประเภทครับยางนาประดู่ตะเคียนทองและก็ทองกวาวครับซึ่งประชาชนจิตอาสาจะได้นำไปปลูกจำนวนสองร้อยต้นครับซึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากสวนรุกขชาติอำเภอบ้านดุงครับ ขณะนี้เบื้องหน้าท่านกำนันพงศักดิ์ศรีชนะกำนันตำบล บ้านม่วงครับ
แล้วหลังจากเสร็จพิธีนี่แล้วก็มาที่ ศาลาหรือว่าโบสถ์ของวัดป่าคำเจริญเนาะ ท่านผู้ว่า นายวันชัย คงเกษมผู้ว่าราชการอุดรธานี กามาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่เขา พบกับ พระครูวินัยปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดบ้านเล่าหลวงเป็นประธานใหญ่เนาะ เพิ่นก็เป็นเจ้าภาพ หรือว่าเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีฝ่ายธรรมยุต คือท่าน พระครูวินัยปัญญาคุณจากเสร็จพิธี จุดธูปเทียนเนาะ ครับอีกจักหน่อยเพิ่นได้เข้าไปกราบคารวะ ประธานสงฆ์ก็คือพระครูวินัยปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัดป่า บ้านเล่าหลวง ครับนี่คือบรรยากาศอยู่ที่วัดป่าคำเจริญ วัดป่าคำเจริญนี่ก็คือเป็นวัดของ ท่านเจ้าคุณสุวิทย์หรือว่าพระญาณกวี บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นก็อยู่ที่บ้าน เราหลวงครับนี่ครับกะ เป็นว่า เขามานมัสการ เจ้าอาวาสวัด ป่าบ้านเราหลวงก็คือท่านพระครูวินัยปัญญาคุณ แล้วก็มอบของที่ระลึก หลังจาก เสร็จพิธีนี้กะเพิ่นก็สิให้โอวาท กับผู้ว่า ราชการจังหวัดอุดรธานีเนาะ คือนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ พิธีเฉลิมพระเกียรติ คือจิตอาสาของจังหวัดอุดรธานี โดยการนำของผู้ว่าราชการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันเนาะครับ เพิ่นก็มอบ ของขวัญให้ พระภิกษุที่ร่วม อยู่ในนี้ก็มีเจ้าคณะอำเภอของอำเภอบ้านดุง ฝ่ายนิกาย และก็ พระครูวิชัย ธรรมคุณ เจ้าอาวาสวัดบุรพาวัน เพิ่นก็ให้โอวาทครับเดี๋ยวนี้ คือพระครูวินัยปัญญาคุณ เจ้าอาวาสวัด บ้านวัดป่าบ้านเราหลวงให้โอวาทครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี ครับหลังจากให้โอวาทแล้วเพิ่นก็สิให้พร รับศีลรับพรแล้วก็สิแม่นไปทำพิธีปลูกต้นไม้ นี่คือที่วัด ป่าคำเจริญ ตำบล วังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับนี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่วัดป่าคำเจริญ พิธีการมื้อนี้เนาะ พิธีเปิด ของจิตอาสาของจังหวัดอุดรธานี มาเปิดเป็นวันเฉลิมพระเกียรติ ครับ หลังจากนี้ก็สิแม่นได้รับพร จากพระ หลังจากเสร็จสรรพเรียบร้อยจากทางนี้ไปก็สิแม่นไปปลูกต้นไม้ ครับ กะสิมี ทีมที่มามีนี่มื้อนี้เนาะก็มีนายอำเภอบ้านดุงคือนายสุชาติ ทรมณี และก็ มีปลัด นายสามารถมันนอก และก็รองผู้ว่า ราชการจังหวัดอุดรธานีนายสุรศักดิ์ อักษรกุล ครับ มื้อนี้เนาะ นี่ครับคืออยู่ที่ วัดป่าคำเจริญ บ้าน เหล่าหลวง ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี บรรยากาศตอนนี้ก็เพิ่น คือสิแม่นให้พรเนาะ หลังจากให้พรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็สิแม่น ไปปลูกต้นไม้ เฉลิมพระเกียรติ ครับอีกจักหน่อยก็บ่โดน เพิ่นก็สิไป ทำพิธีปลูกต้นไม้ก็เป็นนั้นว่าเสร็จพิธี ครับก็ออกมาแล้วกำลังสิไป ครับปลูกต้นไม้ นี่ครับป้าย สำหรับผู้ที่ สิปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ทั้งเบิดนี่ก็สิสองร้อยต้น อันนี้คือเป็นพิธีการเปิด พิธีปลูก ต้นไม้ สองร้อยต้น ก็สิให้เบิ่งพอคร่าวๆ สำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มามื้อนี้เนาะ ก็ประมาณสิบกว่าต้นครับ ที่เรียงรายอยู่ขณะนี้ก็นี่ละ คือบรรยากาศอยู่ที่วัดป่า บ้านคำเจริญวัดป่าคำเจริญ บ้านเหล่าหลวง ตำบลวังทองอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี มื้อนี้ก็มีสสหรือว่าหมอภานุพรวัฒนา ครับเพิ่นก็มาคือเพิ่นมีโครงการโครงงาน ปรับปรุงถนน เส้นสำคัญเส้นสายท่องเที่ยว เพิ่นก็มี มาก็มีนาย คือรัฐมนตรี กระทรวง คมนาคมเนาะ โครงการของเพิ่น ของ หมอภานุพรวัฒนาสสเขต อำเภอบ้านดุง อำเภอทุ่งฝน เพราะว่าถนนเส้น สายการท่องเที่ยว คือ บ้านสุมเส้ามาอำเภอบ้านดุง หรือว่าถนนไปทาง อำเภอเพ็ญ สิเป็นทางลัดทางลัดออกไป หนองคาย คนต่างประเทศจากประเทศลาวก็ที่เขามาถนนเส้นนี้ เส้น สายท่องเที่ยว สิมาทางสโนด ก็มาผ่านถนนเส้นแยกนาวัดป่าคำเจริญ ผู้ใดมีโอกาสได้มาเที่ยวสโนด ก็แวะ ฟากบ้านคำเจริญมาก็บ่ไกลปานใดครับ ประมาณห้าสิบเมตรหกสิบเมตร ก่อนเฮาสิเข้าโฉนด สิมีทางแยกเข้ามา อยู่ทางซ้ายมือเนาะ ก็สิเป็นศูนย์ศิลปาชีพ หรือว่า เป็นโครงการของ พระราชินีตั้งแต่โดนไว้แล้วครับ เอาผมอนุพัฒน์ชัยภูมิกะคือสิขอให้
อ้าวบัดนี้ผมก็สิมีหยังบ่หลายเนาะเออผมก็คือ
เบิ่งเพียงไว้ส่ำนี้เนาะ
กราบสวัสดีคร
เอาโอกาสหัน้าฟ้าไม่ค่อยพ้อกันบัดดีครับ
บทุก คน